สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ยุคนี้มีอยู่ สาม สิ่งนะครับที่ผู้จัดการยุคใหม่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับของผู้จัดการยุคใหม่ในยุคนี้แหละครับว่าเขาจะต้องมีคุณสมบัติแตกต่างจากยุคเดิมอย่างไร ถ้าท่านไหนทำงานอยู่ในประมาณสัก Gen Y ก็ได้นะครับ ช่วงนี้หรือ Gen X เนี่ยในยุคที่เราเริ่มงานกันใหม่ๆประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่านายของเราหรือที่เราเรียกว่าผู้จัดการเนี่ยมักจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการจริงๆ ก็คือดูแลจัดการคือเรียกว่าดูแล้วก็แลในแง่ของการทำงานของพนักงานจริงๆ ไม่ค่อยเห็นผู้จัดการตัวเองคลุกวงใน หรือลงมือทำงานร่วมกับพนักงานสักเท่าไหร่บทบาทที่เราเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการอบรมเรียนรู้ในยุคโน้นเนี่ยนะฮะ ก็คือต้องรู้จักที่จะวางแผนงาน ก็คือวางแผนร่วมกัน หลังจากนั้นก็แจกจ่าย แจกจ่ายในที่นี้ก็คือมอบหมาย โดยที่ผู้จัดการจะไม่ได้มีงานอะไรในนั้นเลยนะครับ ก็เสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ดูแลผู้บริหารจัดการมากกว่า พอแจกจ่ายมอบหมายเสร็จถึงช่วงเวลาหนึ่งก็จะคอยติดตาม ว่างานนี้เสร็จยัง งานนั้นเสร็จยัง แต่พนักงานแต่ละคนภายในทีมอะครับ ดูว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง แล้วก็ถ้ายังไม่เสร็จสิ่งที่เขาทำต่อก็คือจิกกัดจิกกัดนะฮะ บางคนดีหน่อยก็อาจจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเพิ่มเติม แต่ถ้าด้วยบทบาทสมัยหนึ่งเนี่ยนะเราเรียนรู้เลยว่าผู้จัดการไม่ได้ทำหน้าที่เข้ามาทำงานของพนักงานแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือตามตามตามจนกว่ากระทั่งเราจะทำเสร็จ แม้กระทั่งบางครั้งเราทำไม่ได้ในบางงาน ผู้จัดการเองก็ยังบอกว่าคุณก็ไปหาวิธีการมาสินั่นคือสิ่งที่เรามักจะเห็นในผู้จัดการยุคนู้นนะครับ ปัจจุบันถามว่ามีไหมมีนะฮะ ก็ในผู้จัดการยุคใหม่ก็ยังคงมีบทบาทแบบนี้อยู่เหมือนกัน บางรายด้วยบทบาทแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการที่ดีที่เก่ง แต่สุดท้ายไม่สามารถที่จะเอาพนักงานอยู่เลย คือพนักงานจะไม่ค่อยชอบ โดยเฉพาะเด็กในรุ่นใหม่ Gen Y ตอนปลายๆ Gen Z เนี่ยนะฮะ ยุคนี้เด็กรุ่นนี้เขาไม่ ไม่ได้ คู่กับการสไตล์การบริหารแบบผู้จัดการแบบยุคเดิมเลยนะครับ ดังนั้นถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จในการเป็นผู้จัดการในยุคใหม่เนี่ย เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารจัดการของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่เขามองกันนะครับ มันมีอะไรบ้างก็จะมีอยู่ สาม สิ่งเนี่ยแหละฮะที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง สิ่งแรกก็คือเปลี่ยนจากฉันเนี่ยเป็นเราให้ได้ ผู้จัดการในยุคใหม่จะมายึดตัวเองว่าข้าคือผู้มีอำนาจคนเดียว คอยสั่งการทีมงานทุกคนอย่างเดียว แจกจ่ายนะฮะ ติดตามไล่จี้ในแบบเนี้ยไม่ได้ละ ในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ สมัยโน้นผู้จัดการก็จะมักจะมีมุมมองว่าทีมงานของเราทุกคนเนี่ยทำงานให้เรา ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการเขาจะต้องทำให้เราสำเร็จให้ได้ แต่ในปัจจุบันไม่ใช่ละครับ ทุกคนจะถือเป็นทีมเดียวกัน ผู้จัดการจะต้องเข้ามาช่วย เข้ามาส่งเสริม เข้ามาแก้ไขปัญหารวมทั้งต้องเข้ามาสอนแนะนำ คือพูดง่ายๆคือมันต้องอยู่ในทีมเดียวกันอะคำว่าฉันอย่างเดียว ฉันประสบความสำเร็จอย่างเดียว โดยที่ทีมทำให้ฉันอย่างเงี้ยไม่ได้ละ มันจะต้องกลายเป็นเรา เราจะต้องไปด้วยกัน เราจะต้องประสบความสำเร็จร่วมกัน ดังนั้นผู้จัดการยุคใหม่จะมาแบบข้าเก่งคนเดียวเนี่ย ผมว่ามันคงไปไม่รอดอีกต่อไปแล้วในยุคนี้นะฮะ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ตัวแรกสุดท่านจะต้องเปลี่ยนจากฉันเป็นเราให้ได้กับทีมงานทุกคน อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือต้องเปลี่ยนจากคำว่าดูแลนะเป็นการสร้างผลงานร่วมกัน ยุคหนึ่งที่ผู้จัดการเดินไปเดินมานะฮะ ดูแลเคยได้ยินใช่ไหมฮะ เดินไปเดินมาเนี่ยมัวแต่ดูแลตอนเช้ามาก็ นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็เดินไปดูว่าพนักงานทำงานเสร็จไหม อันนี้คือยุคเดิม แต่ยุคนี้มันไม่ได้ละ จะมานั่งติดตามงานสำเร็จหรือไม่อย่างไร แล้วก็ไล่จี้ จากนั้นก็ปล่อยให้พนักงานทำงานหาทางปฏิติประต่องานด้วยตัวเองเนี่ย แบบนี้ยุคนี้ไม่สามารถทำงานได้สำเร็จแน่นอน บางคนเก่งหน่อยโอเค อันนี้เขาอาจจะทำได้นะครับ แต่ถ้าพนักงานบางคนไม่รู้จริงๆ ว่างานที่เขาต้องทำต้องทำยังไงบ้าง ปัญหาที่ต้องแก้ แก้ไม่ได้เลย ดังนั้นสิ่งที่คนที่เป็นผู้จัดการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ก็คือ ต้องช่วยให้พนักงานสร้างผลงานให้ได้นะจากเดิมที่อาจจะคอยตำหนิลงโทษ มีมาตรการต่างๆออกมาเยอะแยะไปหมดเลยว่าถ้าคุณทำไม่ได้นะ ระวังตัวให้ดี ถ้าคุณทำไม่ได้อีก เตรียมตัวโดนไล่ออกแน่นอนอย่างเงี้ยฮะ แบบนี้สมัยนี้ใช้ไม่ได้ละ ในยุคนี้ผู้จัดการต้องเปลี่ยนจากการควบคุมดูแลให้มาเป็นการช่วยพนักงานสร้างผลงานให้สำเร็จให้ได้ โดยการทำช่วยพนักงานตรงนี้ก็คือการสอนงานให้คำแนะนำให้ข้อคิด รวมถึงการให้แรงบันดาลใจแก่พนักงานที่เวลาเขาทำงานแล้วเครียดหรือท้อใจเนี่ยผู้จัดการก็ต้องเข้ามาเสริมพลังในส่วนนี้ให้กับพนักงานของเราทุกคน นี่คือการสร้างผลงานคงต้องเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการมุมมองตรงนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ท่านไหนที่เดิมทีเป็นคนที่คอยดูแล้วก็แลดูแลติดตามดูแลติดตามควบคุมเนี่ยคงต้องเข้ามาคลุกวงในมากขึ้น เข้ามาสัมผัสกับความรู้สึกพนักงานเข้ามาช่วยแก้ปัญหารวมถึงสอนงานพนักงานในทีมของตนเองมากขึ้น เพื่อสุดท้ายแล้วทีมจะได้ไปสู่เป้าหมายด้วยกัน นี่คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามที่ต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนจากการอยู่ในกรอบเนี่ยให้มาเป็นยืดหยุ่นมากขึ้น ผู้จัดการสมัยโน้นเนี่ยนะมักจะบริหารจัดการด้วยระเบียบข้อบังคับ กระบวนการทำงาน เวลาการทำงาน สถานที่ทำงาน มุมมองของการทำงานแบบเดิม สังเกตไหมครับว่ามักจะอ้างอิงกฎระเบียบข้อบังคับนะเวลาทำงานต้องเป๊ะๆ แปดโมงเลิกห้าโมงห้ามมาสาย การแต่งกายต้องเป๊ะๆนะ การทำงานต้องห้ามลุกจากโต๊ะเกินกี่นาที วันหนึ่งจะต้องมี productivity เท่าไหร่ จะต้องอยู่ที่โต๊ะ ยิ่งสมัยหนึ่งนั่งทำงานดึกดื่นเนี่ยแปลว่าขยัน หารู้ไหมว่านั่นเปลืองไฟออฟฟิศ นั่นคือยุคหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละนะการทำงานมันคงไม่ใช่แค่การที่พนักงานมานั่งรวมกันอยู่ในสถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกัน แล้วต้องลงมือทำงานให้ผู้จัดการเห็นอยู่ตลอดเวลา เคสนี้มันเป็นในยุคเดิมไปละ ยุคใหม่เนี่ยสภาพการทำงานวิธีคิดวิธีการทำงานมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะคำว่ายืดหยุ่นเนี่ยเข้ามามากกว่าในอดีตเยอะทีเดียว พนักงานสามารถจะทำงานที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกันนะฮะหรือว่าเวลาเดียวกันในแบบอดีตอีกต่อไป ดังนั้น คนที่เป็นผู้จัดการในยุคนี้ครับจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีบริหารจัดการให้มันเกิดความยืดหยุ่นมากขึ้น จะอยู่แต่ในกรอบแบบเดิม ในสภาพที่สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปวิธีการทำงานเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ไม่ได้ละกรอบเดิมมันใช้ไม่ได้กับการทำงานในยุคนี้นะครับ ดังนั้นเราก็คงต้องมีการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ทุกคนต้องเห็นภาพ ที่สำคัญคือในยุคนี้เนื่องจากมันอาจจะอยู่กันคนละที่คนละเวลาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานวิธีการทำงาน ความคืบหน้ามันต้องมีการ communicate นะครับ บางแห่งต้องบอกว่าต้อง over communication ให้ได้ เพื่อทำให้ทุกคนเห็นภาพร่วมกันให้ได้ คือไม่ใช่คุยกันนานๆ ครั้งปีละครั้งตอนประเมินผลงานแบบเดิม อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้คือตัวที่สามนะครับ เปลี่ยนจากการอยู่ในกรอบให้มาเป็นยืดหยุ่นมากขึ้น นี่คือ สาม การเปลี่ยนแปลง สำหรับผู้จัดการยุคใหม่ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างผลงานที่ดี แล้วก็เป็นผู้จัดการมือดีที่ใครๆก็ต้องการตัว ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ